สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีชีวิตบ้านเฮาจ้า มื้อนี้ฤกษ์งามยามดีเนาะ เฮาปลูกบักถั่วจ้ะ ถั่วฝักยาว มื้อนี้เป็นวันพืชมงคล 10 พฤษภา 2567 เฮาปลูกผักเนาะ ปลูกถั่ว เอาฤกษ์เอาชัย มื้อนี้พ่อเพิ่นพาลูกเพิ่นมาปลูกถั่วฝักยาวค่ะ แดดบ่ฮ้อนค่ะมื้อนี้ ฝนตกใหม่ๆ อากาศก็ดีค่ะ เด็กน้อยเขาก็พากันมาไถนำพ่อเขา ปลูกถั่ว ปลูกได้แล้วสามแถวค่ะ เฮาสิปลูกทั้งหมดนี้เลย ช่วงนี้อากาศร้อน ผักก็แพงค่ะ เฮาก็ปลูก รุ่นก่อนเฮาปลูกจนขายหมดแล้ว มื้อนี้เฮาก็ปลูกใหม่อีก เด็กน้อยเพิ่นก็ม่วนค่ะ แดดบ่ฮ้อนเด้อค่ะ เด็กน้อยเลยบ่ได้ใส่หมวก มีแดดรำไร แต่ว่าหังบ่ฮ้อน เนี่ยค่ะ บรรยากาศหลังฝนตกเนาะ ก็จะเขียว ข้างหลังตรงนู้น ตรงนู้นนะคะ เป็นแปลงหญ้า หญ้าไนค่ะ หญ้าไนเฮาปลูกไว้ให้วัวให้ควายในสวนเฮาเนาะ เนี่ยบรรยากาศรอบๆ ค่ะ อันนี้เป็นแปลงที่เฮาสิปลูก อยู่ใกล้ๆ คอกงัวค่ะ ฝั่งนี้เป็นคอกงัว คอกควาย เอางัวออกคอกแล้วค่ะ เหลือแต่ควาย เธอชื่อบังออน บังออน บังออนเอ้ย มอ โอ้ บ่หันมาเลยค่ะ บังออน บรรยากาศค่ะ บรรยากาศสดชื่น เด็กน้อยกะม่วน พาเด็กน้อยเฮ็ด อันนี้พ่อเพิ่นไถอยู่ เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็สิพากันปลูก โอม เฮ็ดหยังลูก
ทำแปลงปลูกถั่วครับ
ทำอะไรนะครับ
แปลงปลูกถั่วครับ
ร้อนไหม
ร้อนครับ
ร้อนมากไหมลูก
ไม่ค่อยร้อนมาก
ไม่ค่อยร้อนมาก <laughs> เหงื่อเพิ่นออก ย้อนเพิ่นแล่นไปแล่นมานี่ล่ะ แล่นตามรถไถพ่อเพิ่น หายหนึ่งคน คนหนึ่งอยู่กับน้องค่ะ พาน้องเล่นอยู่ในบ้าน ก็เหลือสองคน เพิ่นมาซอยพ่อเพิ่นเฮ็ด อันนี้กำลังไถ ไถไปแล้วรอบหนึ่งค่ะ ไถสองรอบพุ้นล่ะค่ะ ไถตัดกัน เสร็จแล้วบัดนี้ก็คาด คาดรอบหนึ่ง บัดนี้ก็มาไถ ไถยกร่อง ยกร่องแล้วเฮาก็สิคาด นะ อ้ายเพิ่นคาด คาดดินให้เสมอ แล้วก็เฮาก็จะปลูกกัน พี่เอิร์ธทำอะไรลูก
คาดดินให้ดินเสมอครับ
คาดดิน อันนี้เพิ่นคาดดินให้เสมอค่ะ คาดดินให้เสมอ แล้วเราก็จะปลูกถั่ว ถั่วก็จะได้สวยๆ อันนี้ค่ะ ฝุ่นน้องเพิ่นแล่น แล่นนำฮอยรถไถพ่อ ม่วนค่ะ ฝั่งข้างหลังนั่นจะเป็นสระปลาค่ะ เป็นสระปลา บ่อปลาใหญ่ ฝั่งนี้จะเป็นห้วย เป็นคลองธรรมชาติค่ะ ข้างหลัง เนี่ยค่ะ เป็นคลองธรรมชาติ มีดอกบัว บรรยากาศร่มรื่น บางออน บางออนเอ้ย เขามักมัก บางออนนี่ มักให้คนเอิ้น ชบา ข้างหลังพุ้นเพิ่นชื่อชบา ชบากับดาวเรือง สามสาวประจำคอก เพิ่นยืนเบิ่ง อยากออกแล้ว มื้อนี้อากาศดี ข้างหลังฝั่งนู้นก็จะเป็นสระบัวค่ะ นู่น นู่น ตรงนู้นสระบัวค่ะ ดอกบัวเต็มเลย ไถใกล้แล้วแล้วค่ะ ได้อีกจักหน่อยพี่เพิ่นคาดแปลงแล้ว คาดดินเสมอแล้ว เดี๋ยวเราสิมาปลูกถั่วกันค่ะ อันนี้ไถเสร็จแล้ว ไหน โอ้ ฝุ่นเด็กน้อยเพิ่นเห็นอึ่ง ไหนลูก
มากินผมด้วย
ไส ไส ไหน
อึ่งยาง
โอ้ อึ่งยางน้อย อันนี้เราปลูกแบบอินทรีย์ค่ะ เราเฮ็ดแปลงเราเป็นแปลงอินทรีย์ทั้งหมด มี
กินผมด้วย
สัตว์เล็กน้อย สัตว์ตัวเล็กตัวน้อยมาอยู่เนาะ ไหนลูก โอ้ย แมงหยังน่ะ
กินผม
อ่ะ จับเบิ่งลูก
แมงกัดผม
เขาเอิ้นแมงตัดผม บ่ค่อยเห็นแล้วค่ะ พี่โอมอย่าไปเฮ็ด อย่าไปเฮ็ดค่ะลูก จับมา จับมา เอาใส่มือ เอากั้น ใส่
มันกัด
โอ้ย เนื้อแต๋ว แต๋วแตกเลย <laughs> พี่โอมแต๋วแตกเลย ไหนลูก จับมาเบิ่งลูก
ไม่กล้าจับ
ไหนจับเบิ่ง มันบ่กัดตัวลูก พี่เอิร์ธ พี่เอิร์ธจับเบิ่งลูก ไหน หายไปไหนแล้ว
นั่น มันมีสองตัว อีกตัวหนึ่งมันโดนก้อนหินทับหายไปไหนแล้ว
ไหน
กลัว
อุ้ย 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 นี่
อีกตัวหนึ่งอ่ะ มันโดนก้อนหินทับจมเข้าไปในดินอีกแล้ว ไหนอยู่ไหน ไม่รู้
อันนี้เขาเอิ้นแมงหยัง แมงตัดผม
กับอึ่งน้อย
อึ่งน้อย
นี่ไง เอา
แฮ่ แฮ่
อึ่งจะกระโดดแล้ว
อ่ะ เอาเขาไปใส่ต้นไม้ เอาเขาออกไปข้างนอกเนาะ ไหน
โอ้ ให้มีกอไผ่เนาะ
ไหนทำหน้าเหมือนอึ่งสิ
เจองูในนั้น
อ่ะ ทำหน้าเหมือนอึ่งสิโอม พี่โอมทำหน้าเหมือนอึ่ง
เทียบกันดูสิ
อ่ะ โอเค ทำหน้าเหมือนอึ่ง ไหน เอาเหมือนไหม อึ่งอ่าง อึ่งอ่าง <laughs> อึ่งอ่าง ไป เดี๋ยวเฮาสิเอาแมงตัดผมนะคะ ไว้ในต้นไผ่
พวกเราไม่ทำอะไรแก
เขาอยู่ในต้นไผ่
ยังไม่หิว
นี่เขาก็จะอยู่นี่ เอาอึ่งน้อยมาไว้นำลูก เดี๋ยวสิถืกจอบ
ไม่ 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 ไม่เป็นคนเจอ
มันก็แย่งกันแล้ว อันนี้เอามาปล่อยไว้ข้างกอไผ่เนี่ย
มากดกดไม่ดูก่อนถูก มากดกด มากดกด
ไม่ได้ตก
คางสีขาว
ไหน เอ้ย คางขาวเป็นตัวผู้หรือตัวแม่ ไหน อ่ะ พี่เอิร์ธ พี่เอิร์ธบอกวิธีแยกอึ่งหน่อยว่าตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมีย วิธีดูดูยังไงลูก
ตัวเมียคางจะขาว
ไหน ดูตรงไหน คางสีขาวตรงไหน
ตรงนี้ ออกขาวๆ แต่ตัวผู้จะดำเลย
ไหน อันนี้ตัวผู้เหรอลูก
นี่ออกขาวๆ น่าจะตัวเมีย
ตัวเมีย
ก็อันนี้ตัวเมียใช่ไหม มันออกขาวๆ
ไหนตัวผู้หรือตัวเมียคะ
นี่ตัวเมีย
ไหน
มันไข่ไหม
มีไข่ด้วย
มันไข่
ไหน
ก็สังเกตดูได้สองอย่าง ถ้าท้องใหญ่ก็แสดงว่าเขาไข่ แล้วก็ตรงนี้คางเขาจะเป็นสีขาว ถ้าตัวผู้คางเขาจะเป็นสีดำ และคางเขาจะหย่อนๆ ออกมาอย่างนี้ เพราะเวลาเขาร้องหาตัวเมียคางเขาก็จะพองใหญ่
ใช่
ตัวเขาก็จะใหญ่ หนังก็จะใหญ่ ใหญ่มาก
แสดง
เพื่อที่จะเป็นเสียงให้มันเสียงดัง เพื่อที่จะเรียกตัวเมียมาหา
อ๋อ ที่
เป็นการผสมพันธุ์
ที่เสียงร้องอึ่งอ่างคือมีแต่ตัวผู้
ตัวผู้ที่เขาร้อง เสียงตัวผู้เขาร้อง แล้วตัวเมียก็มาหา แล้วก็จะเป็นการขยายพันธุ์ในเป็นบวกน้ำ เป็นแอ่งน้ำ พอเขาได้ตัวผู้ตัวเมียมาเจอกัน เขาก็จะวางไข่ ก็จะขยายพันธุ์ต่อไป
ของเรา เดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยเนาะ เนาะพี่เอิร์ธเนาะ ไปปล่อยตรงไหนเนาะ มีปล่อยตรงกองเนี่ย ตรงกอไผ่เนี่ย โอ้ โชคดีที่เรายังไม่หิวอึ่งทอด <laughs> ปกติเด็กน้อยเพิ่นก็กินอยู่เด้ แต่ว่าอันนี้เพิ่นเห็นตาฮักเพิ่นก็เลยมาปล่อยเนาะ มันก็เป็นอาหารของคนอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะ
ไปแล้ว
ไปแล้ว บ๊ายบายเจ้าอึ่งน้อย
อึ่งยางด้วย
บ๊ายบาย ไปออกลูกออกหลานเยอะๆ นะคะ
ออกมาเราจะได้กลับมากิน
<laughs> ไป สิได้บ่ดับแนวเนาะ มีหลายๆ เดี๋ยวเราไปปลูกถั่วกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ไถเสร็จแล้ว ปรับแปลงให้เสมอเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาปลูกถั่วกันค่ะ พี่โอมปลูกจังไหนคะ พี่เอิร์ธใส่กี่เม็ดลูกไหนเบิ่งเม็ดถั่วแน่
2 เม็ด
ไหน
ทำไมแปลงนี้มีสาม
ใส่สองเม็ด เขาแบ่งหน้าที่กันค่ะ
มันหล่นเข้าไปโอม
พ่อเป็นคนขุด พ่อขุดหลุมให้ พี่เขาเป็นคนหยอดเม็ด นี่หยอดเม็ด พี่โอมเป็นคนถม พี่โอมถม พี่โอมถม นี่ ถมจังสิ อ่ะ มาเบิ่งหลุมนี่ พี่โอมมาสอน มาสอนหลุมนี่เบิ่งลูก อ้าว ไหน ไหนเม็ด นี่ค่ะ เราต้องบีบ บีบเม็ดดินให้แตกจังซี่นะคะ เด็กๆ คนหน่อยๆ ก็เฮ็ดได้ <laughs> ขี้วัว ขี้วัวเราก็ใส่เป็นปุ๋ยไงลูก อันนี้ขี้วัวเก่าแล้วเราก็เป็นปุ๋ยได้
แต่หนูกลัว
กลัวทำไมลูก เป็นปุ๋ย
ตอนแฉะๆ น่ะ
ถ้าตอนแฉะๆ หนูก็อย่าไปใกล้ ถ้าแห้งแล้วก็จะเป็นปุ๋ย เห็นไหมนี่ นี่ เราต้องบี้ดินแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ นี่ เสร็จแล้วหนึ่งหลุม
บังออนบอก เดี๋ยวมาผลผลิตให้ใหม่
<laughs> เขาเรียกว่าเดี๋ยวมาผลิตให้ใหม่
ผลิตแบบ
ผลิตปุ๋ยเหรอลูก บังออนผลิตปุ๋ยให้เนาะ หลุมต่อไป หลุมต่อไปนี่ พี่เอิร์ธใส่ให้แล้วนี่ เห็นไหมนี่ มีเม็ด มีเม็ดสองเม็ดนะคะ พี่โอมถมลูก เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บถั่วขายเนาะ แล้วพี่เอิร์ธก็จะมารดน้ำกับพี่โอม รดน้ำพรวนดินใช่ไหมลูก เราก็เก็บไปขายเนาะ เก็บขาย
แล้วก็เอาคาดมา คาด
คาดยาวไปเลย โอ้ย นู่นพี่เอิร์ธใส่ถึงนู่นแล้วนู่น โอมถมไม่ทันพี่เอิร์ธเลย เราต้องเร่งมือแล้ว มาช่วยกัน หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ช่วยกัน
มีมดด้วย ไม่เป็นไร ถมมันไปเลย
ถมไปเลย เดี๋ยวมดเขาก็ออกมาได้หรอก ถมไปเลย ถมเลยลูก ถมไปเลย ถมไปเลย นี่ค่ะ อากาศดีค่ะ บ่ฮ้อนเลย บ่มีแดด บ่มีแดด กะสิฮ้อนนิดหน่อย แต่ว่าบ่ได้ฮ้อนแดดค่ะ ฮ้อนแบบเหงื่อออกจากการทำงานเนาะ ออกกำลังกาย นี่เป็นช่วงปิดเทอม
เมื่อเช้าหนูเพิ่งออกไปปั่นจักรยานเอง
ไปไหนลูก
ปั่นจักรยาน
ปั่นอยู่ไหนครับ
ปั่นจากนี่ไปถึงบ้าน
ประมาณกี่กิโล
ไม่รู้ครับ
ประมาณ 2 กิโล ไปกลับก็ 4 กิโล เมื่อคืนนอนอยู่สวนเนาะ เรานอนสวนแล้วก็ให้พี่โอมไปเอาข้าวให้แมว ให้อาหารแมวที่บ้าน ปั่นจักรยานไป บอกอยากปั่นจักรยาน เขาก็เลยขอปั่นจักรยานไป สามคนพี่น้อง ไปกลับก็ 4 กิโล กลับมาเหงื่อแตกเต็มเลย <laughs> ใช่ไหมลูก สนุกไหม สนุกมากไหมครับ
สนุก
สนุกนะ
หมามันวิ่งไล่ตามหนูด้วย
หมาวิ่งไล่ตามหนูด้วยเหรอลูก
มันวิ่งไล่เห่า
กัดไหม
ค่อยๆ ปั่นไป พี่เอิร์ธบอกว่าถ้าหมามันไล่ให้ค่อยๆ ปั่น
ค่อยๆ ปั่น แล้วมันกัดไหมลูก
แล้วมันก็จะคิดว่าเราไม่กลัว มันก็จะหยุดเห่า
นะ อ๋อ ที่มันเห่าเพราะมันรู้ว่าเรากลัว มันก็เลยได้ใจ มันก็ยิ่งแต่เห่าใช่ไหมลูก วิธีแก้ปัญหาก็คือ
ค่อยๆ ปั่น
ค่อยๆ ปั่น แล้วมันก็จะคิดว่าเรา
ไม่กลัว
เราไม่กลัว มันก็จะเลิกเห่าใช่ไหม โอ้ เก่งมาก วิธีแก้ปัญหานะคะ วิธีแก้ปัญหาถ้าเกิดว่าเจอหมาเห่า ไป เดี๋ยวเราจะเร่งมือปลูกถั่วก่อนนะคะ ก่อนที่แดดจะออกนะคะ ค่ะ ปลูกกันก่อน เดี๋ยวขอตัวไปปลูกถั่วก่อนนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะมาดูผลงานกันค่ะ ปลูกไปปลูกมาก็ใกล้สิแล้วแล้ว ได้หกเจ็ดร่องนี่ล่ะค่ะ เม็ดถั่วบ่หลาย ปลูกทีละหน่อย ใกล้เสร็จยังลูก
เร็ว โอ้ เร็ว
เสร็จแล้ว
มาช่วยคนละ
อีกนิดเดียว ช่วยกัน ช่วยกัน หลุมสุดท้าย เอ้ย เสร็จแล้ว เย้ เสร็จแล้ว ปลูกเสร็จแล้ว ไป เดี๋ยวเราไปนั่งเซามีแฮงก่อนเนาะ
เดี๋ยวพ่อเอาน้ำเย็นให้กิน
ไป
ไปกินน้ำพริก
เสร็จแล้วนั่งเซามีแฮงก่อน กินน้ำก่อน
น้ำเย็นๆ ครับ เหนื่อยไหมเอิร์ธ
เหนื่อย
เหนื่อย เหนื่อยอะไร แค่นิดเดียวเอง ไม่เหนื่อย ลูกผู้ชายไม่เหนื่อย
เหนื่อย
ผมเหนื่อยไหมลูก
ทำไมพ่อเตะบอลพ่อเหนื่อยได้
ผมไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
อ้าว แก้เหนื่อย น้ำเย็น
ๆ กินน้ำก่อน เสร็จแล้วก็นั่งเซามีแฮงเนาะ
เดี๋ยวเรามาดูอีก 3-4 วันว่ามันจะขึ้นเสมอไหม
3-4 วันมันก็ขึ้น แล้วตอนนี้เราปลูกเสร็จแล้ว ปลูกได้ทั้งหมด 12 แถว
12 แถว
12 แถว ก็เดี๋ยวอีก 2 เดือนเนาะ ประมาณ 2 เดือน เดี๋ยวเราจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิต แต่เดี๋ยวเราจะอัปเดตว่าต้นเขาโตไปถึงไหนแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปเรื่อยๆ นะคะ
เราก็ต้องมาดูแลบำรุงให้ปุ๋ยไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะออก
ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเนาะ
ใช่ไหมโอม หนูต้องดูให้ได้เก็บผลผลิตนะลูก
เก็บเสร็จแล้วเอาไปขายที่โรงเรียนเนาะ
ขายที่โรงเรียน ทำเป็นอาหารกลางวัน
อาหารกลางวัน
เอาไปส่งคุณครู ช่วงปิดเทอมแล้วก็ปลูกผักไปส่งคุณครู เสร็จแล้ว
พ่อ อันนั้นต้นอะไรอ่ะ กินได้ไหมครับ
อ๋อ อันนี้ต้นมะเดื่อ
ต้นอะไรไหนลูก
ต้นมะเดื่อ
อ๋อ ต้นมะเดื่อ
อันนี้มันลูก มันมีลูกไหม
ไหนไปเก็บลูกมาดูซิไหน เห็นลูกแดงๆอยู่
เห็นไข่หอยด้วย
ไหนไข่หอยลูก
ตรง
อ๋อ นั่นไง ไข่หอยเชอรี่สีแดงๆ น่ะ หอยเชอรี่นะคะ นั่น ไข่หอยเชอรี่สีแดงๆ ไหนพ่อไปเก็บลูกมะเดื่อ เก็บลูกสีเขียวๆมาด้วย เห็นไหม มีลูกอ่อนด้วยนะ ตรงทาง เออ นั่นแหละ มา เอามาดูซิมันเป็นยังไง
มันสุกหมดแล้ว มันเหลือไม่กี่ลูก มันขึ้นเป็นพวงไหม
มันหล่นให้
มันหล่น
กินหมดแล้ว
หล่นให้
ปลากินหมดแล้ว
ไหนมาดู
อันนี้จะเป็นลูกมะเดื่อที่สุกแล้ว เราเอามาปลูกไว้ข้างสระนะฮะ เอามาเลี้ยงปลา เป็นปลากินพืช
อาหาร
พอมันสุกปุ๊บมันจะตก
อาหารปลา อาหารไก่ ไก่ก็กิน ปลาก็กิน
ก็ปอกให้ปลา
ไหนลองปอกดูสิลูก
แกะดูสิลูก ข้างในเป็นยังไง
ก็อยากรู้เหมือนกัน
ไหนมาดูสิ ไหนมาใกล้ๆสิลูก
ตอนอยู่ในบ้านได้ยินแต่เสียงตุ้ม
นี่
ข้างในจะเป็นอย่างนี้นะคะ
มันสุก
มะเดื่อ
ปลาก็จะชอบกิน
กินได้ไหม
กินได้ คนก็กินได้ แต่ว่ารสชาติไม่อร่อย คนก็เลยไม่นิยมกิน
โยนให้ปลากินดูสิ เรามาดูสิว่าปลาจะกระโดดมากินไหม จุ้ม จุ้ม
อันนี้บ่อปลา เวลาลูกมะเดื่อสุกเขาก็จะหล่นตุ๊บตับตุ๊บตับ ปลาเขาก็จะมารอกินอยู่ตรงนี้
ต้องรอให้ปลาได้ยินเสียงก่อน
ปลาได้ยินเสียง
ปลาตกใจเรานั่งตรงนี้
ปลากลัวไง
เสียงปลาป้อน
แต่ลูกอ่อนมันเราเอาไปดองได้นะคะ ดองกิน กินเมี่ยง กินแจ่ว
กินมากินแล้ว
โอมฉีกอีก โอม โอมฉีก
โยนไปสิ โยนไปให้ปลามากิน
โยนไปไกลๆเอง
เสียงปลา ปลาเขาจะรอกิน ได้ยินแต่เสียงปลามากินลูกมะเดื่อ สงสัยเขาเห็นเรามั้ง เขาได้ยินเสียงเราคุยกัน เขาก็เลยไม่ขึ้นมากิน เขากลัว วันนี้เราปลูกถั่วเสร็จแล้วเนาะ เมื่อกี้ก็ดูต้นมะเดื่อแล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปพักผ่อนก่อนเนาะ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆ เดี๋ยวแม่จะทำข้าวเหนียวมะม่วงให้กินเนาะ จ้าครับ ชอบของโปรด ป่ะ งั้นวันนี้หนูก็สวัสดีเพื่อนๆ ก่อนลูก
ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ช่องวิถีชีวิตบ้านเฮาด้วยนะครับ
ครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย